พริกหั่นแบบไหนเนี่ย
ก็จะตำหรือจะหั่นก็ได้แล้วแต่
หั่นเอาก็ได้ลูก
อืม
หั่นเอาตรงนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวไม่เอาอันนี้ออกก่อน เออหั่นแบบนี้ก็ได้นะ วันนี้กินผัดผัก ใส่เห็ดนะจ๊อบชอบอยู่แล้ว
ทั้งไข่ทั้งถั่วนึ่งอะไรเงี้ย ถั่วนึ่งเนี่ย ไม่ต้องกินอะไรมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้จะผัด ผัดผักนะคะเนาะ ผัดผัก ฝีมือลูกชายนะคะในวันนี้ เขาส่วนมากเขาชอบอะไรเขาก็จะทำกินเอง เขาไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับแม่หรอก อันนั้นมันติดอันนั้นไปไหมลูก
อืม
หมู
รอให้มันละลายไง
เอาฝาปิดปุ๊บเดี๋ยวมันก็ละลายละมั้ง
อืม
รอแก๊สแล้วก็ฝาปิดดู
เดี๋ยวใส่อันนี้ปรุงรสก่อนไม่ใช่เหรอ
เราก็ใส่เลยปรุงเลย น้ำมันอ๋อย ใส่หน่อยนึง เออนั่นแหละใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม เครื่องปรุงรสใส่หน่อยนึง ผงโซไม่ต้อง เราใส่อันนี้แล้วเราไม่ต้อง เห็ดเข็มทอง แครอทกับเห็ดเข็มทอง <laughs> สำลัก
ไม่ใช่แครอท
เอ้ยไม่ไออะไรนะ
นี่ บรอกโคลี
บรอกโคลี่กับเห็ดเข็มทอง
อืม
เอาฝามาปิดบ่อลูก
ใส่น้ำ
น้ำหยอดนิดนึงเออ หยอดหน่อยอีกหน่อยก็ได้ลูก เผื่อผักมันจะไม่สุกไงเผื่อมันจะ แข็ง ฝาปิดเนาะ
อืม
เอาคนนี่ลูก
ไม่เห็นน้ำมันเยอะอยู่ไงก็เลยว่าจะปล่อยให้น้ำมันแห้งก่อนแล้วค่อยคน
เออ จิ้มเนาะ
กำลังจะชิมกัน
ลองจิ้มไปแล้วลูก จางอย่างของก็ อร่อยหรือยัง
อืมอร่อยมาก สำหรับผมผมกินแบบนี้นะรสชาติจะอ่อน
อ๋อโอเคโอเค
ๆไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แล้วลองชิมดูไหม
ไม่เป็นไรหรอกแม่อะไรก็ได้ยังไงก็ได้
อืม พอแล้วนะน้ำมัน
เป็นบ้านเสร็จสับเรียบร้อยขอบคุณนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้านี่ผัดผักนะเนาะ ผัดผักของลูกชาย